สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สู่ป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงค่ะพี่น้องคะกำลังออกไปโดมค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านนี้แม่เพิ่นซื้อซี้นทุบมาฝากนะก็เลยสิพากันไปอุ่นไปเผาไปหยังก่อนเอิ้นหยังก่อน
ไปเว็บอะ
ไปเวฟกินอยู่โดมค่ะพี่น้องอีอ่าอีพ่ออ้ายก็อยู่พุ่นนะคะกำลังหาซื้อส้มผักพี่น้องค่ะ
บ่เปิด
มีบ่น้อมันมีร้านขายอยู่ตรงนี้นะ
ตรงไหน
ร้านขายพวกผักพวกหยังอะ
ผู้ใส่
นี่อยู่รอนทางผ่านเฮานี่แม่นคูเปอร์ก็มานะครับคนแต่ขี้ดินขึ้นรถเปอร์เปอร์ก็ได้ ปกติร้านนี้ก็มีแต่ส้มผัก
บ่มี
นี่แหละค่ะร้านขายผักก็สิอยู่รอนี่แหละค่ะพี่น้อง
อย่าปิดอีก
นี่เด้
เอายังบ่กินน้ำส้มตำบ่
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
เออ
แต่นี่ส้มผักก็มีแต่ว่าบ่รู้ส้มผักหยัง
ฮะบ่แม่นเลยสองครั้งเขาไม่ได้กิน
อืมนมเส้นก็มี มีแต่ผักกาดขาวกะหล่ำค่ะพี่น้องบ่มีอั่นบ่มีส้มผัก <clears throat> นี่แซ่บ ของดีบ้านแพง พี่น้องผู้ใดอยากกินอยากหยังก็ฝากก็ได้เด้อค่ะ มันแซ่บอีหลีอ่า เครื่องมันหลายกว่าซี้นหลอด แต่รสชาติคล้ายคล้ายซี้นหลอด
นี่อย่างไง
ยำง่ายแซ่บค่ะพี่น้อง ใครคนไหนที่ยังไม่เคยทาน อยากลองสั่งทานก็บอกได้ค่ะพี่น้องค่ะข้อยสิคิดแต่ค่าส่งค่ะล่ะค่ะพี่น้อง หาร้านซื้อกับข้าว ปกติเพิ่นก็เปิดอยู่แต่ว่าเพิ่นเซาขายแล้วพี่น้องค่ะ แถวนี้ แนะนำเลยอร่อยมาก หนูกับพี่ หนูกับพี่กานต์ชัยว่าซั้น หนูกับพ่อกานต์ชัยกินดีดี
ไปร้านลาบแถวนี้พอกานต์ชัยเราสิสั่งซี้นทุบตลอดเลย
แม่นแม่นนี่ค่ะพี่น้องถึงแล้วโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง คูเปอร์ดีใจไหมเอาเป็นหน้าเอ้อเลยอีกแล้ว <laughs> ทำหน้าเออเลยอีกแล้วนะตาตาว่าจะเอางัวมาส่งเพิ่นมาส่งงัวไป นี่ไง เสด็จพ่อ เดี๋ยวก็
ไอ้บุญเราเฮ็ดอิหยัง
อยากเลาเฮ็ดหยังวะปอกหน่อไม้บ่นั่นๆพี่น้องแล้วเปิงเครื่องปังคางขึ้นแล้วแล้วเปิงเครื่องปังคางขึ้นแล้ว
อ๋อเดี๋ยวสิเอา
ใหญ่มาก
ไป
ใหญ่มากเลย
เช้านี้พ่อกานชัยไปตัดผมก็ยังรอเลยครับพี่น้อง
ไง สุดระดับอันยูทูบเบอร์เขามีหอดแบท
ใช่ค่ะ มีแบตสำรองมี
มีนั่นมีหอดป่วยมีหอด
อัน
มาแล้วครับดารานางเอกสาว
พี่ฮอดดี้แล้วตื่นมากินข้าวไป พ่อ อรุณสวัสดิ์
จักแล้วบ่แม่นพี่น้องกูเนาะ
เอ้า
ไปปลุกเบิ้งได้ไหมว่ามัน
โอ้แล้วตัดผมไหม
เออกูนะ
ยังรอเลยมื้อนี้เห็นปะ
ส่งเดียวกันเลยเลย
ยังรอเลย
ยัง
สินทุบ
โอ้เห็ดกินหลดอยาก
ไปเอื้อนเบิ้งแม่อ้ายเจ้าว่ามันขึ้นอืดแล้วบ่บ่มาจากเถื่ออยู่
ไปแม่
เอา
กินแล้วปลาปลาเนี่ยทางกาทาง
ไม่แต่จะกินรอบสาม
เดี๋ยวเราไปต่อยบักหุ่งมาตำ
อืม
กินอยู่
ต่อยหูมาตำ
จักโมงแล้ว
เราสิอุ่นจั่งใดแม่
เดี๋ยวเรา เออเราเอียง
บักซี้นเราสิ
อุ่นบ่ได้กินเลยอุ่นทำไมตัวสิ้นมันอุ่น
อีหยัง
เว็บไหมเว็บอุ่น
บ่ได้
เวฟจักหน่อยจักนาทีได้บ่
คือบ่ให้เขาเวฟให้ไส
ห่วยเลยเนาะ
คือบ่ให้เขาเฮ็ดกินนี่ให้เฮ็ดให้สุกให้อุ่นให้
มันสุกแล้วแต่ว่าของฝากแหมเพิ่นเอามาให้
ไม่เขาย่างให้ได้
เปิดนี่เปิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เขาย่างให้ได้
ไม่ใช่ มันเป็นของฝากเขามาให้แหม
เดี๋ยวเอาไปอุ่นของเราก็ได้
โอ้ ต้องฝากสิแสดงว่าบ่เจ้าบ่เคยซื้อหยังกินเลยแม่นบ่
แม่น ถูกต้อง แต่ไปกินข้าวมื้อวานก็กินข้าวฟรี
แม
หูว่าไปตัดผ่มมาเห็นหยังเนี่ย
เจ็บมือ
ตอนรับ
เตรียมจะไปแล้วใช่ไหม
เลาสิไปลำปลายมาศมื้ออื่น
ถูกต้อง
เลาเหงา
จะให้กูนั่งอัดเป็นง่อยอยู่นี่ติ
เลาเห็นเลานั่งทับหำอยู่มาสามสี่มื้อแล้ว
เออ แล้วก็เตรียมต้อนรับงัวนี่งัวท่านมาอยู่นี่
คนนั้นจักโมง
บ่ายสอง
ป๊า
วันนี้ว่าเที่ยงอยู่เนาะกันดีมากดีนัดได้สอง
ด อุ๋งอิ๋งตั้งชื่อไว้แล้วลุงแก้ว ลุงแก้วสิมาบ่ายสอง
พ่อกานชัยเตรียมจะไปแล้วครับผม เตรียมจะไปแล้ว
โอ้จักสิไปจักบ่ไปดอกขี้คร้านก็บ่ไปเท่านั้นล่ะเงินบ่อึดบ่อยากสิเฮ็ดหยังนอนเล่นคือป๋อมแปมนี่
อ่า
เอ้ย
เงินเขาว่าซั่นเดี๋ยวก็
โอ้ย ธรรมดา
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วอยู่
แปดสิบล้านเนาะ
แปดสิบแปดเซอร์ไพรส์ละ
อ่า
บ่คือนั่นเด้
อืม
แปดสิบเก้าล้านแล้ว
เปลี่ยนยางอีกแล้วเปลี่ยนยางอีกแล้ว
มืออื่นก็สิมืออื่นก็สิเข้าซ้อมอีกแล้วครับมืออื่น
มันเป็นหยังพ่อ
มืออื่นนั่นเปลี่ยนซีนนั่นเกียร์
โอ้
เกียร์เกียร์แตกครับ
โอ้
มื้อ อีกจักมื้อวันที่หนึ่ง
ฮะ
อีกจักมื้อวันที่หนึ่ง
อีกสามมืออีกสองมือ
นั่น อีกสามมื้อป๋อมแป๋มสิได้เซาเป็นหมอลำแล้ว
อืม
ป๋อมแป๋มสิได้เป็นเศรษฐีนี
โอ้ยมือกูลอย
อัน
กรุณาเรียกเจ๊เดี๋ยวเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสร็จที่นี่ยังซื้อลอตเตอรี่สองใบกับพิษกันมาสั่น
อืม
กะกะถูกไงสองใบคือเน้นๆเลยกะถูก
คันซื้อแล้วพิษกันอย่าไปหวังว่าสิถือคันพิษกันแล้วอย่าขี้หวังว่าสิถือสองตัว
ก็ต้องย่านตัว ก็ต้องย่านมันงอน
เอ้า
ก็บ่ถือ
มัน
เนาะ
คันพิษกัน
บ่แม่นผิดกัน มันเป็นการตกลงกันบ่ บ่ลงตัว
เอ๊ะบักฮุงย่างอยู่ได้นั่นเครื่อง
บ่ลงตัว
สิมาทวงส่งใดเก้าหกพี่เลซื้อ ตั้งแต่หนึ่งมกราจนฮอดตอนนี้ยังบ่ออกจักเทื่ออยู่เก้าหกหกเก้า
ปีนเกือบว่าทัน
ไปไปไป
พี่เลผู้ใดโทรมาอีกฮัลโหลเพิ่นแหน่
เฮ้ย
โอ้
ฮัลโหลเพิ่นแหน่เพิ่นสิด่าเรา
คูเปอร์อันนี้แล้ว
ไปปลุกฮอดดีนะไป
เปอร์
บ่แม่นซื้อเลขเก้าหกมาตั้งแต่หนึ่งมกรางวดละสองใบสองใบ
เออเศร้าเศร้าอย่าเว้าเรื่องเลข
เปอร์
จนว่าฮอด
เศร้าละ
ตุลาแล้วยังบ่ออกจักเทื่อ
เศร้าแล้วเรื่องเลขเว้าเรื่องเลขเศร้า
เรียกหยังก่อน
เก้าหก
ซื้อซื้อทุกงวดเลย
ซื้อทุกงวดงวดละสองใบ
อืม
สองร้อยผิดกันสนั่นหวั่นไหวเพราะว่าด่ากันมันบ่ออกจักเทื่อ
ผิดกันต้องว่าเขาผิดกันได้เกิดเอ้ยทีละเศรษฐี
พี่ไปซื้อทำไมล่ะมันไม่ออก ก็ซื้อไว้เผื่อมันออกไงว่าซั่น
แล้วบ้านที่ขอนแก่นจองเนี่ยไปวันไหนนี่
เอ่อ
มัดจำหรือยัง
แปดสิบล้าน
บอกดีๆแปดล้านบอก
แปดสิบล้าน
ป้าดีใจน้ำเด้อพี่น้องครับป๋อมแปมกำลังจะซื้อบ้านที่ขอนแก่นนะครับ
แม่น ป๋อมแป๋มมา ว่าอยู่ใกล้สนามบินพู้นเดะ
นั่นอุ้ยเอารุ่นเดียวกับซอเลยเหรอ
ว้ายอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลย
บ่ย่านใครเครื่องบินหล่นใส่บ่
ป๋อมแปมก็ ดีใจนะป๋อมแปมพี่น้อง
เพิ่งหมาแหงน <laughs> มันก็จะ
ซับพ่อซับพ่อบ่จังบ่เฮ็ดเฮือนแล้วสิซื้อบ้านแบบเรียบร้อยนี่เอง
แม่นแบบเรียบหรูมีสไตล์
มา ขึ้นหัวข้อได้เลยครับ
อยู่เลาะๆนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ก็คือเปิดวงนี่คือ
โอ้ยสองร้อยหนึ่งเงินขนหน้าแข้งบ่ล้นดอกระดับระดับเจ๊ป้อมแปม
ว้าย หลังคาเขาบ่ได้แม่นว่าหลังคาปกติจั่งซี้เนาะหลังคากันแดดกันยู
บ่บ่
วี
หมู่บ้าน
ถึงว่า
รุ่น
ยังซื้อหมู่บ้านยัง
ฮะ
หมู่บ้านยังปรึกษาวิวบ่
รีซอร์บ่รีซอร์
ดีอยู่
ลี่อยู่
ดีใจด้วยกับป๋อมแปมด้วยนะครับจะซื้อบ้านไปจองแล้วนะครับ
ค่ะหมู่บ้านลี่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ใกล้ๆสนามบิน
ดีอยู่
นี่แหละอยู่ลำเพิ่นโชว์ปีเดียวไหม
เออ
ได้บ้านเลย
ว้ายรวย
อย่าบอกนะคนรู้
อุ๊ยพูดแบบนี้ขนคิงลุกเลยนะพูดแบบนี้ขนคิง
ถึงกับขนลุกเลยแทบช็อกเลย
เออตาโตตาวาวปอมแปมตกใจมากไม่คิดว่าชีวิต
ไปปลูกฮอดดีไปไปเบิ่งบ้านใหม่
<laughs> เจ้าคือหัวเจ้าคือไห้
บ่ถ้าได้เซ็นสัญญาเพิ่นเพิ่นเลยให้เข้าเบิ่ง
เจ้า เออ
ฮะโอ้
บ้านหลานบ่ได้ปกติได้มีเสาเดียว
อุ้ยเอาเบาอีหยัง
เสาเดียว
<laughs> เสาเดียวเสาเดียวเด้อ
เป็นล้าน บอกเป็นล้านเจ้าของแล้วมึงแล้ว
เอ้าก็แม่นตั่วเนาะ
นั่น
เจ้าบ่เห็นหอโหวดร้อยเอ็ดบ่กะโดเกเรขึ้น
นั่นน่ะคุย
โอ้
อยู่สิอยู่คือหอโหวตเด้อบ่
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกเรื่องนั้นเมื่อกี้
เว้าเรื่องหยัง
ฟ้าลงกูรู้สึกว่าปืนคน
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
เปิดแล้ว